น้องเราจะเจอนะครับ
เฮ้ย
จับภาพไม่ได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฟังแล้วนะครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ตัดจริงๆเลยนะ
ครับผม วันนี้อยู่กับผมเมฆครับผมนะ จากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาอย่างจุดเดิมนะผมนะ จุดถ้ำคนป่านะครับผมนะ วันนี้เราก็จะไปหาถ้ำคนป่านะครับผมนะ ซึ่งเราจะไปดูว่านี้เราจะเจอหรือเปล่านะ เราไม่แน่ใจนะผมนะ ซึ่งอากาศมันแรงมากนะผมนะ แต่ว่าเจอไม่เจอครับ เราไปนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะไปไหนนะผมนะ เพราะคนป่าจะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะผมนะ ซึ่งถ้าของกินไม่หมดหรืออะไรที่แกอยู่แล้วของกินที่ยังกินประทังชีวิตได้แกก็จะอยู่นะผมนะ มันจะไม่ไปไหนนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมนะ ผมก็มากับใต้นะผมนะ นี่ครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ ชื่อช่องด้วยนะผมนะ
ใต้นะครับผม ช่องคนล่าพิสูจน์นะครับ
ใช่ครับผมนะ ฝากไปกดติดตามนะผมนะ กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะผมนะ เพื่อที่พี่ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมนะ ได้ยังไงเดี๋ยว วันนี้นะผม ผมก็จะไปยังถ้ำคนป่านะผมนะ ก็ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะผม ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe มาผมนะผมนะ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ไป ไปกันเลยครับ Let's go ตอนนี้นะผมนะ เราก็ได้มาถึงทางเข้าถ้ำแล้วนะครับผมนะเพื่อนๆนะ คือตอนเนี้ยมันมีรถวิ่งอยู่สันเขานู้นนะครับผมนะ จะเป็นทางที่ว่าเขาเป็นทางวิบากบนยอดเขานู้นนะครับผมนะ ซึ่งมันจะดังมากนะครับ ท่อวิบากมันจะดังมากนะเพื่อนนะ แต่ตอนนี้นะนี่ เราก็เดินกลับมาถึงถ้ำคนป่าแล้วนะครับผมนะ เราจะไปดูว่าคนป่าอยู่หรือเปล่านะครับผมนะ ซึ่งไม่แน่ใจนะ ช่วงไฟไหม้มาเนี่ย ไม่รู้แกอยู่หรือเปล่า ก็จะลองไปดูนะครับผมนะ ที่ยังไงก็วันนี้นะฮะ เราก็มาสองคนนะผมนะ เรามากับพี่ชายนะผมนะ ซึ่งเราจะมาสำรวจอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะผมนะ เรามาสองคน เราจะทำนะครับ ไป ครับผมนะ วันนี้เราจะเดินไปยังถ้ำคนป่าแล้วนะครับ ไป
นี่นะครับ
ไปเลยครับผม
ตามน้องเมฆไปนะครับ
นี่จะเป็นเถาวัลย์อะไรเขาเรียกเถาวัลย์เล็บตีนงูนะ นี่เพื่อนเป็นอย่างนี้เลย กีบ
ค่อนข้างจะชันนะครับ
นี่ฮะ เขาเรียกอะไรนะ เถาเล็บงัวหรือตีนงัวเนี่ยสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ใบใหญ่มากนะผมนะ เหมือนกีบงูนะผมนะ ไป
เสียงจักจั่นร้องนะครับ
ทางมันนั้น มันชันนะเพื่อนนะ มาต้องระวังหน่อยนะ
ทางนี้ค่อนข้างจะชันนะครับ
วันนี้เราถึงถ้ำแล้วนะผมนะ ไม่รู้ว่าคนป่าจะอยู่หรือเปล่านะครับผมนะ
เสียงก็ตกใจครับ
เดี๋ยวผมนะ เราได้มาถึงถ้ำแล้วนะผม เฮ้ย ถ้ำโล่งมากนะเพื่อนนะ เฮ้ย มีคนอยู่ปะ เนี่ย บริเวณถ้ำมันจะกว้างมากนะเพื่อนนะ จะมีต้นไม้นี่นะผมนะ
น่าจะอยู่ข้างในนะ นี่นะครับ ทางนี้
นะเพื่อนนะ แต่วันที่เราเคยให้คนป่ากินขนมน้ำนะผม เฮ้ย เห็นเพื่อนนะ มีคนมานะ
เหมือนน้องเราจะเจอนะครับ
เฮ้ย
จะเข้ามานะครับ
เฮ้ย เห็นเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย
บ้างแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน
ตอนนี้
เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย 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 เพื่อนนี่ โห
มันขึ้นไปได้ไงไม่รู้นะครับ
เพื่อน
มันชำนาญมากเลยนะครับ
โห มันสูงมากเลยเพื่อนนะ ขึ้นไม่ถึงอะ โห เพื่อนดูดิ
เหนื่อยนะครับผม ไปแล้วผม มันหนีขึ้นไปข้างบนเขาแล้วนะครับ
เฮ้ย
มันไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้ามันออกมาจากในถ้ำนะครับผม
โห เมื่อกี้
จะเอาไม้เขวี้ยงเรานะครับ
เนี่ยเพื่อนนะ มันเอาไม้โยนเราเมื่อกี้นี่เกือบโดนนะผมนะนี่ โห
นะครับ ต้นเบ้อเร่อเลยนะครับ
ถ้าโดนไปนี่
โอ้โห สลบเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ไปไหนวะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ เผื่อมันอาจจะแอบอยู่ข้างบน
เฮ้ย ไม่รู้ มาขยับ
นี่นะครับ ไปนี่นะครับ เหมือนมันจะอ้อมนะครับผม นี่นะครับ ถ้ำที่มันอาศัยนะ ไปไหนวะ
คือเมื่อกี้มันจะทำร้ายแล้วนะผม เนี่ยมันเดินออกมานี้นะ
เหมือนจะมีเถาวัลย์ขยับด้านบนนะครับ
โหเนี่ย
เห็นไหมครับ สีดำๆ นั่นนะ
กิ่งไม้นะเพื่อนนะ เมื่อกี้มันอยู่ข้างในนี่นะ
แดดมันแยงตา
นี่คือถ้ำใหญ่มากนะผมนะ
เหมือนมันจะหาทางลงมาจากถ้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้ำที่เขาอยู่นะ ก็คือจะเรียบ
เสียงอะไรวะ
น่าจะอาศัยอยู่นานแล้วนะ
เดี๋ยวนะ เสียงโทรศัพท์ผมเปิดแสงไม่ได้เว้ยนะ
เสียงเดินลงมาครับ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันนอนอยู่ข้างในนะผมนะ โห
นี่นะครับ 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 ลงมาแล้วนะครับ
เห็นเมื่อกี้มันลงมา
เห็นไหมครับ ผมว่าเราถอยห่างก่อนดีกว่านะ
นะ
ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ
เฮ้ย
เห็นไหม เห็นไหม นั่นนะ นั่น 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 เห็นไหมครับ โอ้ ตอนนี้ผมต้องถอยห่างนะ เหมือนมันจะหยิบไม้นะครับผม
เฮ้ย เพื่อน
โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ มันดุนะครับ เหมือนมันจะไม่ให้เราเข้าใกล้นะครับ ไปนะครับเพื่อนๆ
เฮ้ย
หนีไปแล้วนะครับ
โอ้ มันไวมากนะมันนะ มันไวมากเลยอะ
โอ้ ถ้าเราโดนมันเฟี้ยงเข้าไปนี่นะครับ ถึงกับหัวแตกได้นะครับผม มันหายไปแล้วนะครับ มันหนีขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
มันไวมากนะผมนะ
เดี๋ยวเราต้องดูรอบๆ นะว่ามันจะลงมาฝั่งไหนนะครับผม
คือมันไวมากจริง ไปฝั่งนู้นแล้วมัน
นี่ทับขานะ
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
เอาอะไรข้าง
เฮ้ย เฮ้ย มันโผล่มาเอาไม้เฟี้ยงนะผม
มันเอาไม้มาแล้วนะครับผม อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนไม้เฟี้ยงนะครับ อยู่ไม้
เฮ้ย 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 มันขึ้นยากแล้วเมื่อนั้นนะ
ขึ้นไม่ได้นะครับ คือถ้าขึ้นไปนี่เดี๋ยวมันจะเอาไม้เฟี้ยงสวนลงมานะครับ
คือบริเวณนี้เขาสูงนะเพื่อนนะ เป็นหน้าผานะผมนะ
เดี๋ยวดูกันครับว่ามีกี่ตัวนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนเดียวนะครับ มันดุมากเลยนะครับ โอ้ย มดกัด โอ้ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ นู้นเห็นไหมครับ มันยืนเหมือนกับว่ามันโบกไม้โบกมือนะครับ
เฮ้ย
เหมือนมันจะไล่ให้เรากลับนะครับ มันไม่อยากให้เรามายุ่งที่ที่มันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะ เห็นไหม ผมไม่รู้นะครับว่ามันกินอะไรแถวเนี้ย มันอยู่ได้ยังไงนะครับ
เฮ้ย นะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ เฮ้ย โอ้ยเพื่อน นะ เหมือนไม่กลัวเราเพื่อนนะ เฮ้ย ไปยืน เฮ้ย โอ้ย เหมือนเฟี้ยงแล้วอะ เฮ้ย มันขึ้นไปแล้วอะ เฮ้ย น่ะ เฮ้ย ที่มันสูงมากนะเพื่อนนะ ขึ้นไม่ได้อะ นะ เฮ้ย ต้องระวังนะเพื่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปไหนวะ ก็มาถึงไหนมึงวะ หายไปไหนวะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนนะ เพื่อน เพื่อน เฮ้ย คือที่ชันมากนะเพื่อนนะ ผมวิ่งเร็วมากนะ เฮ้ย เพื่อนดูดิ เฮ้ย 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 นี่ครับผมนะ โห ดูดิ
โอ้ มันเขย่าต้นไม้นะครับ มันกำลังจะลงมานะครับ เหมือนว่ามันขู่เรานะครับ ดูนะครับ มันอยู่ตรงกอไม้ กอไม้นะ กอไม้ไผ่ ไม้ยกนะ เฮ้ย เห็นไหมครับ มันคว้างใส่เรานะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ กลัวโดนหัวนะครับ เห็นไหมครับ
มันขู่เรา
เหมือนมันขู่ให้เราออกจากบริเวณที่มันอยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้ มัน ถ้าเป็นคนก็น่าจะโมโหมากเลยนะครับ
เราเหมือนรบกวนเวลานอนมันนะผมนะ
ว่าเรามารบกวนเวลาที่มันพักผ่อนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวมัน พ้นดิ
เห็นไหมครับ มันดีมาก มันลงมาถ้ำแล้วนะ
เฮ้ย มันดิ
ต้นไม้นะ
มันลงมานะเพื่อนนะ เฮ้ย
มันเปิดเลย
เฮ้ย เพื่อนนั่นนะเฮ้ย เฮ้ยมันลงแล้วเพื่อน มันลงแล้ว เฮ้ย เอาละเฮ้ย ไปไหม มันเยอะมากเว้ย
กลับมาทางเข้ามาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลงมาลงมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มันดุมากนะมึง
มันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวมาทางขึ้นนะเพื่อน เนี่ยเพื่อนเอาไม้มันโยนมาหาเราอะ นี่นะ เราอยู่ดูข้างบนนะว่าขึ้นได้เปล่า โอ้โหดูดิ
มันจะมีรูออก ตรงนั้น ขึ้นลำบากนะ
โอ้ขึ้นยากมันเพื่อนนะ ไปเราเจอบนเดี๋ยวไปมาเจอข้างบนนะผม เนี่ย ขึ้นมายากนะผมนะ นี่นะผมนะผมนะขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับผม เพื่อนดูดิเห็นไหม มันไปอยู่บนนั้นเห็นไหม
เหมือนเฟี้ยงไม้ใส่เรานะโอ้โห
เฮ้ย เฟี้ยงเรานะ เฮ้ย
นี่นะเกือบมาถึงแล้วไปแล้วนะมันลงมาแล้ว
เฮ้ยไปมันเลย
ไปแล้วลงมาไล่แล้ว
โอ้โหเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย
ไป
ตกหน้าผานะ
ผมเดินไปไม่ได้นะครับมันลื่นนะ
เพื่อนดูนะเห็นไหม
นี่นะนี่นะ
นะครับผมนะไปนู่นแล้วเพื่อนนะ เพื่อนดูดิ วิ่งเร็วมากนะผมนะ
มันหายไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะ คือมันลงไม่ได้นะเพื่อนนะ ต้องระวังมันลื่นนะผมนะ คือเนี่ย
ใส่รองเท้าแตะมาแล้วมันลื่นง่ายเลย
เพื่อนดูดิ ต้องระวังนะเพื่อนนะเนี่ย
คือไม่มีทางเรียบนะครับเราต้องขึ้นตามลูกหินนะ
เพื่อนดูดิ แล้วผมนะมาถึงนี่แล้ว
นี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ใช่น้องเรานะ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วนะ เฮ้ยตามเพื่อนตามตามตาม เฮ้ยเนี่ยเพื่อนเห็นไหมนะ เฮ้ย เนี่ยไปแล้วนะ เฮ้ยมาไหนวะ ผมวิ่งเร็วมากนะมึง เห็นไหม เฮ้ยมาไหนวะ เฮ้ยมันหายแล้วนะผมนะ
มันหายไปแล้วนะครับตอนนี้เหมือนว่าเราไม่เจอแล้วนะครับ
เฮ้ย เอาไม้เฟี้ยงเอาไม้มันนะ
มันหายไปแล้วนะครับ
มันหายแล้วเพื่อนดู
ไปดูนะครับ
เนี่ย คือรถวิบากผมวิ่งบนยอดเขานะเพื่อนนะ คือตอนเนี้ย มันวิ่งเข้าป่าลึกนะผมเนาะ มันหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย มันแอบมาดูถ้ำเหรอวะ เฮ้ย เนี่ยเพื่อนเนี่ย เฮ้ย
ดูทางก็
ซึ่งไม่มีรูนะผมนะ โอ้ยคือร้อนมากนะ
เราไม่เจอแล้วนะมันหายไปแล้วนะ
มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวอยู่ในดูถ้ำลึกนะ ผมจะเข้าไม่ได้นะผม
คือมันหายเร็วมากนะ
มันหนีไปไหนวะ
คนดูดิ ถ้ำนี่ไม่มีนะผมนะ เฮ้ยซึ่งมันเข้าไม่ได้นะ
หายไปแถวนี้นะผมไม่รู้มันจะแอบตรงไหนนะ
นะ มันหายไปเลยนะ ผมไม่รู้มันหายไปไหน โอ้ยร้อนมาก เพื่อนดู นะ วิ่งเร็วมากจริงเพื่อน คือหน้าผานะดูมันโดดไวมากนะ ดูดิ โห เราเดินตามมันไม่ทันนะครับผมนะ เดี๋ยวมันนะ มันหายไปไหนไม่รู้นะ คือ เอาจริงนะผมนะ คือมันวิ่งเร็วมากนะครับผม ดูดิ นี่ครับมันหน้าผาเห็นไหม ต้นไทรไม่รู้ไปไหนนะผมนะ เฮ้ย โอ้ตกไปนี่งานเข้านะผมนะ
อันนี้ ใช้ว่าน้ำที่
แล้วมันเหมือนวิ่งอย่างนี้ไหม วะ
กินว่าน้ำที่นะ
โอ้ เพื่อนดูเถาวัลย์เลยนะเยอะมากรากไทรนะผม โอ้เพื่อน เราจะกลับไปดูนะผมนะว่าในถ้ำอ่ะ มันอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ย มันหายไวมากนะผมนะ คือมัน ไม่รู้มันหายไปไหนนะผมนะ คือมันเร็วมากนะเพื่อนนะ เพื่อนดูดิ
นี่ติดไกลแล้วมั้ง
นี่ผมนะ ซึ่งถ้ำมันก็ไม่อยู่นะผมนะไม่รู้ไปไหน มันหายไปนะผมนะ โอ้เหนื่อยจริงนะโอ้เหนื่อยมาก ไอ้โอเคผมนะเราจะไม่กลับทางเดิมนะ ผมจะขึ้นทางนู้นนะผมนะเพื่อที่จะกลับไป จะขึ้นเขาตัดลงฝั่งนู้นนะผมนะ ไปส่วนนี่คือจะเป็นเขาว่าเป็นอะไรว่านสักอย่างนะไม่แน่ใจ
อันนี้เป็นว่านรางจืดนะครับผม
เนี่ยน้องถามพี่นะพี่รู้ดี
ตัวนี้เป็นว่านรางจืดนะครับมันจะช่วยล้างพวก พิษนะครับผมพวก เนี่ยล้างพวก เกี่ยวกับคนโดนพิษนะครับ
นี่นะผมนะ ก็
เป็นยาอีกตัวหนึ่งกันนะครับผมก็หาได้ทั่วเลยนะ มันอยู่บนดินที่ถ้ำของ คนป่าที่เราไปนะ
นี่เลยนะเพื่อนนะ
ใหญ่มากนะ
คนป่าเขาอยู่นี่ผมว่า น่าจะเป็นพวกสมุนไพรด้วยนะผมนะที่เขาอาศัยอยู่นะผม หรือเปล่านะ
นี่นะคือเป็นว่านรางจืดนะ
เพ
ก็ถ้าเจอแบบนี้ที่เราส่งไว้ตาม
ราะคนป่านะเพื่อนนะมันจะอยู่กับสมุนไพรนะเพื่อนนะพวกเนี้ย คือนะอันนี้ก็พี่ผมว่านะว่าลังจืดนะ คือเยอะมากนะเพื่อนนะเยอะจริงๆ โอ้มีเยอะมากนะผมนะว่านรางจืดนี่
ตรงนี้มันขึ้นปกคลุมพวกหิน
คือ
ไปหมดเลย
ปลามือส่วนมากมันก็ได้เจอนะเพื่อนนะเจอน้อยมากนะผม
อันนี้ก็จะเป็น
จะเจอไปบางจุดนะครับ เนี่ย
ผมไม่ทราบนะครับ
มีพวกพันไม้ต่างๆนะผมนะ
ลื่นมากนะครับ
ไปเราจะกลับทางนี้นะผมนะ โอ้เหนื่อยมากมันนะ คือต้นไม้นะ
ว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะ
ก็ต้องขอโทษนะเพื่อนๆนะขออภัยเพื่อนๆนะเป็นแสงเยอะไปหน่อยนะครับผมนะ แสงมันเยอะไปเราก็ต้อง
อันนี้จะเป็น
มองไม่ค่อยชัดนะผมนะซึ่งเป็นกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
หน้าผาหรือตามช่วงนะ จะเป็นหมู่
นี่นะผมนะ
เขาเรียก
นี่
ต้นมะกรูดไอ้ต้นมะกรูดนะแต่ไม่ใช่นะมันเป็นเครือที่ติดตามป่านะ คือปัญหาตอนนี้เราหาไม่เจอนะครับเดินหา ต้นถึงพวก
คือทะเลสวยมากนะเพื่อนนะ คือวิวสวยมากนะเพื่อนด้วย เฮ้ยเพื่อนนี่
อันนี้ก็จะเป็นต้นเต่าลานนะ
เป็นชิ้นส่วนยัง
ปากกินหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
อะไรสักอย่างนะ อ๋อก็
ผมดูคิดว่าน่าจะเป็นนะเพราะว่าถ้ามันจะเป็น
นะ คือ
ที่เรา เจอ
นี่ก็จะเป็นต้นอะไรสักอย่างนะเพื่อนนะไม่ต้นอะไร ใบเหมือนกินได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมนะ เพื่อนใบเปรี้ยวมาก ฮะ
อ๋อไอ้นี้ต้นที่ว่าเขาเอาไปแกงพวกปลาสดนะครับ ก็คือมันจะมีใบเปรี้ยวนะครับผมเหมือนที่คนใต้เขาปลูกกันนะครับ
เปรี้ยวมากนะผมนั่นนี่
คือใบมันเอาไปแกงพวก
ใบอ่อนมาก
ปลาสดนะครับผมมันจะอร่อยนะครับด้วย
มีสองต้นนะเพื่อนนะเปรี้ยวจริง
โอ้
ไปครับผมนะนะฮะวันนี้ตอนนี้ผมก็
เปรี้ยวนะครับผม
ไม่เจอน้องคนป่าแล้วนะครับผมนะผมก็ จะกลับแล้วนะผมนะไม่รู้น้องคนป่าไปไหนนะผมนะ ผมเองก็หาเดินหาเยอะแล้วนะผมหากว้างมากคือไม่เจอนะผมนะ คือไม่รู้น้องเขาไปไหนแล้วนะผมนะน้องคนป่า อ๋อซึ่งคลิปนี้นะผมนะ ผมได้เดินห่างกันสองคนนะผมนะนี่พี่ชายผมนะ
หาไม่เจอนะครับผมก็คือหามาตั้งนานแล้วนะครับ
ใช่ หานานไม่เจอนะผมนะ ซึ่ง ตอนนี้นะผมนะผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเพื่อนๆไหนชอบคลิปนี้นะผมนะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับ
สวัสดีครับ
ว่าเราจะ EP หน้านะผมนะผมจะมาตามซุ่มดูน้องคนป่านะผมนะอ่ะ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับ